เพาะถั่วงอกง่ายๆ ทำยังไงไปดูกันเลย แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็นำถั่วเขียวมาแช่กับน้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปเพาะ สองนะคะ เตรียมขวดเปล่าที่เจาะรูทั่วขวดแล้วนะคะ แล้วก็ล้างถั่วเขียวที่เราจะนำไปเพาะนะคะ ให้สะอาด หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปกรอกในขวดที่เราเจาะรูเตรียมไว้ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็นำถั่วเขียวที่กรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเรียงใส่ภาชนะทึบแสงหรือว่าภาชนะสีดำนะคะ เพราะว่าถั่วเขียวที่เราจะเพาะให้เป็นถั่วงอกอ่ะ เขาต้องการความมืดในการเติบโตค่ะ ส่วนวิธีดูแลหลังจากนั้นนะคะ ก็คือให้เราลดน้ำแค่ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นของทุกวันนะคะ เป็นเวลาแค่สามวัน เพียงทำเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ถั่วงอกมารับประทานโดยปราศจากสารเคมี ดีต่อสุขภาพแล้วก็ประหยัดเงินในการซื้อมาทานด้วยค่ะ โดยถั่วเขียวหนึ่งถุงนะคะ สามารถนำมาเพาะให้เป็นถั่วงอกได้เยอะมากๆเลยนะคะ เนี่ยขนาดแค่การนะคะ เอามาเพาะแค่กรอบมือเดียวยังได้เยอะขนาดนี้เลยค่ะ
วันที่สาม ไปรดน้ำกันเลย
ในที่สุดเช้าวันที่สี่นะคะ เราก็จะได้น้องถั่วงอกที่เราเพาะเองมาทานได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าลักษณะของการเติบโตนะคะ ก็เติบโตค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ